กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับวันนี้ตลาดหุ้นปิดในแดนบวกได้เล็กน้อยครับบวกขึ้นมาแค่จุดกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแนวโน้มหลังจากนี้เรากำลังจะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกันกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญจากบล.บัวหลวงครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผมแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆสักเกือบๆ 1,500 จุดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เริ่มสร้างฐานได้แล้วหรือยังหรือว่าน่าจะยังไงต่อครับ
ครับ ผมดูตลาดในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มัน ดูแล้วมันน่าจะยังอยู่ในภาพของค่อนข้างเงียบเหงานะครับ
ครับ
เราผ่านการประกาศงบการเงินออกมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็คงจะไปจบกันประมาณกลางเดือน
ครับ
พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่มี catalyst เพิ่มเติมเนี่ย
อืม
การ take profit ของหุ้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ ก่อนการตัดสินใจของเฟดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จสิ้นในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้าเราไม่มี catalyst ใหม่เนี่ย โอกาสก็อาจจะเห็นตลาด correction เกิดขึ้นได้ เพราะว่าตลาดของเราเนี่ยดึงขึ้นมานะครับจาก 1,360 จุด ขึ้นมาถึง 1,500 จุดตรงนี้เนี่ยแล้วก็ตลาดก็อยู่ในอาการที่ซึมนะครับ บรรยากาศของการซื้อขายของตลาดหุ้นทั่วโลกก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย หลายคนก็ค่อนข้างระมัดระวังนะครับ กับตลาดตราสารหนี้นะครับ ซึ่งมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง สอดรับกับในส่วนของทางที่อเมริกาจะทยอยขึ้นปรับดอกเบี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ adjust ตรงนี้มันจะทำให้บรรยากาศระยะสั้น ของตลาดหุ้นค่อนข้างจะอึมครึมอยู่แล้วครับ
อืมครับ ปัจจัยอะไรที่พอจะลุ้นได้บ้างครับดูเหมือนตอนนี้เนี่ยข่าวดีๆก็เริ่มหายไปข่าวไม่ดีมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ครับใช่ ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็หลายคนก็อยากจะเห็นตัวเลขเซอร์ไพรส์ที่จีนนะครับ แล้วก็อยากเห็น strong word นะครับคำพูดยืนยันหนักแน่น
ครับ
จากทาง BOJ จากทาง EU นะครับ BOJ เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักแน่นกว่า EU นะครับ EU นี่ค่อนข้างจะ เรียกว่าใช้เงินไปเยอะแล้วอะ
อ่าฮะ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย การที่จะ ขยายเวลา QE ออกไปจากหมายกำหนดการเดิมเนี่ยมันก็ดูเหมือนมันก็ลังเลนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเลขต่างๆหลายอย่างเนี่ยมันก็บอกว่า แม้ว่า จะมีการทำ QE ก็แล้วแต่ดูเหมือน
อ่าฮะ ไม่ค่อยได้ผล
ภาพของยุโรปมันไม่ได้มีการพลิกฟื้นกลับมาในลักษณะที่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ
เออ ครับ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยค่อนข้างจะขาดความเชื่อมั่น ในการทำงานของ ECB ลงไป
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วแบบนี้นักลงทุนไทยเอายังไงดีครับ
ของเราเองเนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยตลาด เราไม่ค่อยมองตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เรารู้สึกว่าผลประกอบการออกมามันโอกาสเซอร์ไพรส์มันยาก
ครับ
นะครับต้องบอกว่าสถาบันการเงินแบงก์ออกมาก็โตขึ้นนะครับแต่โตน้อยกว่าคาด
อ๋อ
นะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนของบริษัทปูนซีเมนต์ที่ประกาศออกมา2แห่งของเรา
ครับ
ก็น้อยกว่าคาด
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยคนก็คาดหวังนะครับว่าจะเห็นตัวเลขของ sector อื่นเนี่ยดีเช่น sector ที่เชื่อมั่นมากว่าตัวเลขยังไงออกมาดีแน่นอนอย่างเช่นโรงพยาบาล
ครับ
ทางด้านการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับด้านการบริโภคทุกคนอยากเห็นมันดีขึ้น
อ่าฮะ
นะครับส่วนพลังงานปิโตรทุกคนเชื่อว่าดีอยู่แล้วเพราะว่าราคาน้ำมัน adjust ขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็ปีที่แล้วมีการ ตั้งสำรองไป
ครับ
นะครับก็ต้องดูว่า ถ้าดูกันอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่มี catalyst มากพอที่จะให้ตัวใหญ่ๆขยับนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะไปดูในหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กที่แบบมี growth แรงๆมีเซอร์ไพรส์แรงๆตอนนี้คำว่า
ครับ
growth stock เนี่ยก็คงต้องดูด้วยว่าราคาหุ้นเนี่ยมันตอบรับไปกับในส่วนของตัว ความคาดการณ์ของตลาดมากน้อยขนาดไหน
อ่าฮะ
นะครับถ้าออกมาดีก็จริงแต่ราคาหุ้นมันวิ่งไปรับไกลละ
อืม
ก็อาจจะเจอ sell on fact นะครับแต่ถ้า ตลาดคาดการไว้ว่าโตแต่ออกมาโอ้โหโตดีกว่าคาดไปจนถึง มากกว่าคาดไป 50% 30% อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะทำให้หุ้นตัวเหล่านั้นมีโอกาสที่จะมีการอัปเกรดในเรื่องของตัวกำไรแล้วก็ valuation ได้
ครับ
ก็เลยกลายเป็น selective ไป
ปกติคุณชัยพรสกรีนยังไงครับว่าหุ้นตัวไหนยังพอจะซื้อได้หรือว่าไม่น่าซื้อแล้ว
ครับ เราจะต้องชั่งใจอะครับชั่งใจว่าอย่างน้อยเราจะทราบมาระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่า consensus ตอนนี้เนี่ยนะครับมองกำไรไตรมาส 3ของบริษัทก่อ
อ่าฮะ
อยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เรา analyst เรา เคาะโมเดลมานะครับเชื่อว่าตัวเลขที่ออกมาน่าจะ beat น่าจะดีกว่าในส่วนของ consensus และมีเซอร์ไพรส์ได้
อ่าฮะ
แต่นี้ถ้าเป็นตัวหุ้นขนาดเล็กเนี่ย
อืม
กำไรที่น่าจะเซอร์ไพรส์ตลาดมันควรจะเกิน 20-30% ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่เนี่ยนะครับกำไรที่ประกาศออกมาเนี่ยถ้ามากกว่านะครับที่ตลาดคาดการไว้สัก
ครับ
15% ก็อาจจะเซอร์ไพรส์ได้
อ๋อ
นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราดูนะครับจุดที่2ก็คือแล้ว valuation ล่ะ valuation เนี่ยมันตึงมากแล้วหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าหุ้นที่เทรดบน valuation PE price to book แพงๆนะครับ
ครับ
จะ sensitive มากถ้า disappoint หรือผิดหวังนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องระวัง
อืมครับแล้วก็อาจจะต้องมีวินัยในเรื่องของการลงทุนกำหนดจุดคัดอะไรให้ชัดเจนแบบนี้ก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ถ้าดูในแง่ของภาพตลาดผมคิดว่าเราก็คงยังไม่ได้เห็นตลาดรีบไป
ครับ
นะครับ ตลาดย่ำอยู่ตรงนี้ประมาณ 1,500 จุด ผมคิดว่า
ครับ
ถ้าภาพของ sentiment ของภายนอกไม่ค่อยดีเนี่ย เราอาจจะเห็นตลาดมีการ correct ระยะสั้นเกิดขึ้น
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา
ดังนั้นตรงนี้ก็
ครับ
น่าจะหาจังหวะในการทยอยล็อกกำไรไว้บ้างครับ
อ๋อได้ครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ